The Hammer ประเทศรัสเซีย
มาแล้วนะครับทุกคนนะนี่คือ 5 ปีก่อนอดีตในความทรงจำในคนค้างคาตรึงใจกับเขาทำให้วันนี้บินมาเมืองไทยเพื่อจะมาล้าง
ซ้ายด้วยเข้าไปดิซ้ายอ่ะซ้ายใหญ่เข้าไปดิ ซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายลำตัว ซ้ายลำตัวแล้วค่อยต่อยขวาซ้ายลำตัวก่อน ยัดซ้ายไปก่อน ซ้ายลำตัวต่อยขวาซ้ายลำตัวก็ต่อยขวา ซ้ายลำตัวก็ต่อยขวา ซ้ายยัดลำตัวไปก่อนแล้วต่อยหมัดขวา ซ้ายยัดลำตัวสิซ้าย ซ้ายยัดลำตัวกันเนี่ย Elbow, elbow, elbow. Back elbow. Back elbow. ฟัน ฟัน ฟัน
รวมมือให้กับนักมวยทั้งสองด้วยนะครับ ดูสิครับว่าการกลับมาแก้แค้นเขาครั้งนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ดูจากทรงมวยคู่นี้แล้วนี่นะฮะ
เอาละครับตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับ ผลออกมาแล้วเราจะประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะการแก้แค้นครั้งนี้ เขามาจากรัสเซียจะกลับมากู้ศักดิ์ศรีเขาได้หรือเปล่า
หรือจะถูกย้ำแค้นอีกรอบหนึ่งโดยอิคคิวซัง
จากเจ้าถิ่นอิคคิวซังของเรานะครับเอาละครับลุ้นกันครับ และผู้ชนะของเรา ได้แก่
โอ้โหโอ้โหยังไงเนี่ยลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยลุ้นกันเลย
อิคคิวซังรุ่งธนเกีย ของไทยแลนด์โอ้โหฝ่ายดำของเรานะฮะคว้าชัยไปนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้พ่าย
ใช่ฮะโอ้โหนะครับ โดยการบุกการลุยนะครับไม่กลัวแม้ว่าพื้นเวทีจะลื่นขนาดไหนนะ โอ้โหถ้าลุยไปมีพลาดมีพลั้งเหมือนกันแต่เขาว่าทำสำเร็จครับ